เหมือนเอามันมาตายอะผมอะ โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเฮ้ย เอาไงดีวะ ช่วยตะขวดแล้วกัน ตายหาแล้วปะเนี่ย โอเค ระเบิดไฟมาอุ้ยชิบหายแล้ว คือหลังรถอุ้ย โดนต่อเนื่องเอาละ เอาเลยครับก็สวัสดีนะฮะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะผมเดี๋ยวพบกับเกม State of Decay นะผม เดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อนะฮะก็มี quest นะที่ผม mark เอาไว้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมต้องเตรียมปืนสักนิดนึงนะ ปืนที่เราไป เราใช้ปืนนี้แล้วกันนะนี่ แล้วก็ระเบิดไฟสักนิดนึงเอานี่ไปสักหน่อยหนึ่งนะผมเก็บกระสุนนี่ไป แล้วก็กระสุนปืนโอ้โห50โอเคเอาไม้หมด แล้วก็ผมคิดว่านะเราควรจะทำที่เก็บเสียงนะเพื่อนๆโอเคแล้วผมก็ทำไม่นี่ไว้รอไป
Last time I was out surveying, I spotted an old cruiser.
เลย
Belonged to Chief Jackson.
เราได้ที่เก็บเสียงมาแล้วนะครับผม
He always kept it loaded with weapons.
ไหนวะ
We might find something useful.
เลื่อนลงมาด้านล่าง ใส่เข้าไป รีโหลดกระสุน
It's not a bad idea.
ให้พร้อม โอเคสวยงามมากแล้วก็ ทำการอัดเลือดตัวเองสักนิดหนึ่ง
And I'm out.
ไปครับผม หาทางไปให้ถูกเนี่ย นี่ต้องไปทางนี้ เอาละ
Loud.
รถคันนี้ของเรามีน้ำมันอยู่ โอเคตรงนี้นะผม Let's go เหมือนให้เราไปคุยนะครับผมไปคุยกับ ใครสักคนหนึ่งนะ เอาละหาทางไปดีๆหน่อย ทางนี้ได้อยู่นะ ระวังชนโบลเดอร์อย่างเดียว อุ้ยลอย ไปได้ปะวะ ได้แหละ โอ้ยชนเต็มๆ
Hey, can anyone out there help me real quick?
แล้วอยู่ตรงไหนไม่อยู่นะไม่อยู่ด้านล่างโอ้โห มันบอกว่าโอ้โหทางปกติก็มีให้ขับไม่ขับ <laughs> เอ้าก็ทางนี้มันตรงทางตรงที่สุดดีที่สุดนะฮะ200 เมตรนะผมไม่ไกล โอเคมืดมากตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะใกล้เช้าแหละ เดี๋ยวก็คงจะเช้านะผม โอเคบ้านหลังนี้เลยนะ โอ้โหเอาเข้าไปได้ป่าวะ โอเคจอดหลังบ้านตรงนี้ มา คุยกับเขาสักหน่อยนึง สบายสบายนะผม
How's the end of the world treating you?
บ้านแดงเก่านะ ต้องไปคุยคนหน้าบ้านนะ จัดการซอมบี้เอาสิ โอ้โหแน่นอนว่ะ
Uh-huh.
ยังไงวะเนี่ย
All right. Later.
มีของขายแต่เป็นของที่แบบเราไม่ต้องการนะ
Definitely.
เอาแล้วเอาแล้ว
Be seeing ya.
เป็นเพื่อนเราแล้วนะ
Uh-oh.
เหมือนเราต้องไปหาอะไรอีก ไปหาตี้อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วรถตรงนี้บานเลย <laughs> รถเราทั้งนั้นแหละนะผมไม่ใช่รถใคร ปะ ยังไงดีวะเนี่ย โอ้โหบ้านแดง ผมไปคุยตรงนี้ก่อนดีกว่าด้านล่างก่อน มันเป็นบ้านของโจรนะฮะ ผมคิดว่าถ้าผมจะไปลุยอย่างนั้นผมต้องเอาคนไปด้วยว่ะ สักคนหนึ่งนะคอยเป็นกำลังใจ ในการช่วยเหลือทั้งนิดนึง ไปได้ป่าวะไม่ได้นี่หว่าทางนี้มันเป็น รั้วตันโคตรเต็ง ค่อยๆไปแล้วกัน หลังบ้านเนี่ยจะได้อยู่ โอเคไปที่ปั๊มน้ำมัน
You're a zombie now. Damn it, please.
เอาตายห่าทั้งนั้น เป็นซอมบี้ครับผม โอเค มานี่เลย มาเนี่ย เด็ดหัวมัน เนี่ย เนี่ย
I need to rest.
เนี่ยหลบไป หลบไปโอ้โห โอเคแตก น่าจะไม่มีอะไรนะ โอ้โหคนบ้านหลังนี้ตายซะแล้ว ไม่มีก็แย่แล้วมาแล้ว แม่งเอ้ยเสียงตามสาย นี่ไง นี่ไง มานี่เลย แม่งดันมีเสียงตามสาย โอเคหาคนนี้นะ จะมีไหมเนี่ย เหมือนมืดแบบนี้มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย โอเค ต้องไปดูคนนี้นะ คนนี้มีอะไรไหม ขอให้เราสักนิด ก็ยังดี อ๋อปืนไม่เอานะ ค่อยๆค่อยๆหานะ โอเคน้ำมัน เก็บไปท้ายรถ กับของที่ได้มาเนี่ย หาตรงนี้ที่หนึ่ง
Not totally worthless.
ได้น้ำมันโอเคเหล็กไม่เอานะขี้เกียจเก็บ เดี๋ยวพื้นที่เต็ม ข้างในนี้จะมีไหม เป็นบ้านแดงเก่าที่ผมจัดการไปนะ
Nothing in here.
ในนี้มีแต่กระเป๋าเป้ ตรงนี้ที่สุดท้ายนะผม ค่อยๆ โอเค
Can't do it.
เอามา Let's go เราต้องไปตรง โอ้โหผมอยากจะไปตรงนี้ว่ะ ผมว่าไปก็ไม่มีอะไรนะผมว่า ผมอยากจะไปจ้างคนเพิ่มว่ะ โอ้โหแล้วเปโรว่ะ ไม่ได้จริงว่ะ เปโรมันอยู่ใกล้ นี่แต่บ้านหลังนี้มีคนอยู่ว่ะ เราจ้างอ๋อเนี่ยบ้านมันใช่ไหม ไม่แน่ใจนะ เก็บ อันนี้ไปก่อน เปโรจะมาถึงปะวะผมเสียวเดี๋ยว
We seriously need to be cleaning up these infestations.
โอเค อันนี้บ้านมันนะ ผมจะจ้างใครไปดีเอาคนที่แบบมีอาวุธ คนนี้มีปืนพก
Hey, you.
โอเคจ้างมัน
Could use you on this. Come with me.
ไปด้วยกัน
Lead on.
เอ้าเฮ้ย ไม่ตบก่อน ยังไงโอ้โห ติดขี้ โอเคเราต้องไปตรงนี้นะ จัดการบ้านแดงไอ้บ้านโจร เราจะเป็นโจรหรือเขาจะเป็นโจรกันแน่ก็ไม่รู้นะบ้านที่ ไม่เป็นมิตรละกันเรียกง่ายๆ เอาแล้ว ขอเป็นตอนเช้าได้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหตรงนี้บ้านแดงนะผมไม่เป็นไรค่อยมาลุยทีหลัง เอาว่ะ ลุยตอนคืนซะด้วย ไหวไหมเนี่ยผมกลัวโดนยิงแบบเป่ากระบาลนัดเดียวร่วงอะ โคตรเสียวว่าแบบนั้นนะ มีระเบิดไฟแค่นี้เอง ระเบิดไฟยังพอช่วยได้นะช่วยแบบว่าเหมือนแบบสตันประมาณนั้น ถ้ามีระเบิดแก๊สพิษแบบแก๊สติดเชื้อนะโหโคตรแจ๋วเลย ผมมันต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในมุมที่แบบ
I'm letting you live for now, so beat it.
โอ้โห เอาว่ะ เอาเรื่องว่ะ
Okay, let's put the gun away.
เดี๋ยวเอาตัวเองเข้าไปอยู่หลังบ้านก่อน โอเคลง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 เราต้องอยู่ตรงนี้
Yep.
เอาละ
Or
เปิดประตู รอ อย่าละ
Fire in the hole!
เผาไป สวยสวย โอเคล่วงหนึ่ง
Horse coming. Right.
โอ้ยเฮียละโอ้ยโอ้ยแม่งล่ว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 งลงไปอึ๊บลงลงไป ลุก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  โอเคโอ้โหโอ้โห เผาไป
Almost out of that.
อุ้ยติดแม่งติดตัวเอง
Just one left of those.
แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย ลง ไป
Wow, down to my last magazine.
แม่งเอ้ย ลงไป โอเคเผา โอ้โห โคตรโหด แล้วเพื่อนกูไปไหนวะเนี่ย ตายห่า โอเค อุ้ย มาดิ โอเคมันล่วงมันล่วงแต่ไม่ตาย
And I'm out.
กระสุนหมดชิบหายละ ไม่ไหวแน่ ไม่ไหวครับผมกระสุนหมด รถเกิด อีกคนนึงน่าจะไม่รอดว่ะ เอาดิ3 คนเหรอ3 คนแล้ว เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิยังไงครับ ยังไงครับ เพื่อน กูว่าเราไปตั้งหลักก่อนดีกว่าวะ ไม่ไหวว่ะเพื่อนเลย <laughs> อย่ามาใหม่อย่ามาใหม่เพื่อน ได้เหรอ รอดเหรอ เอาเฮ้ยรอดเฉย รอดก็แย่แล้ว อย่ามาใหม่อย่ามาใหม่ ไม่รอดไม่รอดไม่รอดมันยังมีตัวอยู่ เดี๋ยวเราต้องกลับไปโอ้โห ต้องกลับไปนี่ก่อนเลยอะอย่างไกลอะ กลับมาบ้านของเราก่อนเลย ผมว่าเราต้องเตรียมตัวว่ะ ตรงนี้ได้อยู่ เอารถไปซ่อมก่อนแป๊บนึงนะ เก็บของมาให้หมดแล้วผม
Not possible.
โอเคไป เข้าไปที่โรงนาก่อน ไหนวะ อึ๊บ เราต้องทำการรักษาตัวเองก่อนนะเพื่อนๆโอเคเรามีของรักษาตัวเองอยู่นะ
Just one left of those.
ซึ่งน้อยมากแล้วก็ สิ่งที่เราทำควรจะไปนะผมเราต้องเตรียมตัวนะ จริงๆกระสุนน้อยมากโอเคผมว่าเราผลิตกระสุนก่อน โอเคได้มาแล้วกระสุน แบบนี้น่าจะโอเคนะ110ไม่น่าจะพอ เก็บน้ำมันไป โอเคเริ่มเช้านะ แล้วก็เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวเราไปซ่อมรถแป๊บหนึ่ง ไม่ไหวว่ะ เพื่อน โอ้โหไม่รู้ แม่งเอ้ย ไหนวะ ไม่มีใช่ไหม แค่ส่งเสียงเล่นๆใช่ไหม เราจะได้ผลิตของต่อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มายืนตรงนี้ก่อน สิ่งที่เราต้องทำนะคือระเบิดไฟนะผม แล้วก็ระเบิดตู้มสักนิดนึง ระเบิดไฟ โอเค9ลูก ระเบิดตู้ม3ผมไม่รู้แค่นี้พอปะนะ อาจจะไม่พอนะผม เพิ่มอารมณ์ให้คนในบ้านแป๊บ ไปลุยกระทืบตรงนี้กันดีกว่าเพื่อนๆมาเลย วันที่8ผ่านไปนะผม
I hate feral.
ไปเข้าสู่วันที่9แล้ว รู้เรื่องแน่ เอาละครับ ทีนี้แล้วก็ มาลุ้นกันนะครับว่าจะเจอกับอะไรนะฮะ เอาละ นี่ทนแม่งเลยโอ้โหพี่จัง โอ้โหเจองานใหญ่ว่ะ เพื่อนๆเรากำลังเจองานใหญ่ว่ะเพื่อนๆโอเค
Don't even think of coming over here.
มันล้มลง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 แบบนี้เสร็จเรา โอเคตาย เฮ้ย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  โอเคลงไป
Tired.
โอเค
Let's rest.
โอเคโอ้โห ยังไงครับ โอเคมันล้มเตะละกระทืบมันเพื่อน หืม หืมหืมหืม หืม โอเคตาย โอ้โห เรียบร้อยนะ เออ โอ้ย เฮ้ย
I'm not carrying more stuff.
ชิบหายละ อย่านะเว้ย จัดการเลยเพื่อน นี่ไง นี่ไง นี่ไง
I'm getting good at this.
โอเคสวยงามมาก เฮ้ยพี่จังพี่จังอย่าไปยุ่งกับมันนะเพื่อนปล่อยให้มันเดินผ่านไป อย่าเด็ดขาดนะ โอเคคนนี้เขามีของอยู่ อย่าไปยุ่งกับมันนะเว้ย เดี๋ยวเราเก็บของไปก่อนแล้วกันนะฮะระเบิด อย่าดูดิ โอเคเอาของมา แล้วก็มีคนหนึ่งนะอยู่ตรง อีกคนไหนวะ เอ้ามันมี3คนดิมันจะมีอยู่เห็นมันตายก่อนลงอ้อนี่เนี่ย โอ้โหเพื่อนเราแม่งโคตรโหดเลยนะคนนี้ โอเคมีของดีๆอยู่ แต่ของแน่นว่ะผมทิ้งนี่เหมือนกันนะชิบหายละ ลุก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 ขึ้นมาขึ้นมา เพื่อนขึ้นมาขึ้นมา อะไรวะ ใครทุบอะไร อ๋อมาทุบหน้าบ้าน
Oh shit, that's a juggernaut.
ไปเดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อเนี่ย อุ๊ยอย่าเกยอย่าเกยเพื่อน
Got a passenger!
แม่งเอ้ย โอเคโอ้โหมันเกือบเอาประตูผมไปละข้างหนึ่ง เราจะไปจัดการบ้านแดงตรงนี้แล้วกันนะครับ ที่เราผ่านมาจากหลังนึงแล้วกัน มา let's go เอาละเราจะไปลุยกันแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมมีของน้อยมากนะตอนนี้ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตัวเองจะไหวไหม
Better watch out for plague zombies.
หัวใจแดงไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ ไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งไหน โอเคผมเจอละ เจอจุดหมายละ อยู่ตรงนี้ ลง สวยงามมาก ขึ้น สวย
I taste blood in my mouth.
อืม อืม
This could take forever.
อืม อืมอืม อืม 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 อืม
That's gonna get worse.
โอเค นี่ไงลงไปอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
I need a break.
ออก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  อะไรวะน่ะ ตายห่าปะน่ะ เผา
Oh, that was nice.
เพื่อนตายห่าแน่คนเนี้ย
Coming at us from all sides.
โอเคต้องช่วยมันก่อน แม่งเลย จะรอดไหมเนี่ย ให้เพื่อนเหมือนเพื่อนเป็นตัวล่ออะ
This is barely working. I need a new plan.
<laughs> ไหวไหมเนี่ยเพื่อน รอตั้งหน่อยเว้ย หนีไปก่อน หนีได้หนีไปเลย เหมือนเอามันมาตายอะผมอะ โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย เอาไงดีวะ ช่วยตะขวดแล้วกัน ตายหาแล้วมั้งน่ะ โอเค ระเบิดไฟมา อุ้ยชิบหายละ คือหลังรถอุ้ย โดนต่อเนื่อง เอาละ เผาไป อะไร หืมหืม หืมหืม ลูกหนึ่ง หนีไปได้หนีไปนะเว้ย
I think it's hurting. Can't let up now.
น่าจะไม่รอดว่ะผมว่า ถ้ารอดนี่คือแบบสุดยอดมากเลยนะเพื่อน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเลิกจ้างมันก่อนดีกว่าไหม ได้อยู่ได้อยู่ ผมว่าได้อยู่นะ
Oh, hey.
เฮ้ย
We did
ไปเลย นายไม่ต้องยุ่งกับเรา
Clearing more stuff.
เราให้นายไปเลย หนีไปหนีไปเพื่อน
Fire in the hole!
เอ้า แม่งเสือกโอ้โห มันเสือกวิ่งผ่านหน้าประตูมา
Almost out of that.
ที่ผ่านแล้ว จัดการเลยเพื่อน ยิงมันเลย เดี๋ยวเราคอยค้ำให้ตรงนี้
No more of that.
ไป ที่ผ่านแล้ว ไหวปะน่ะ โอ้โห มันติดเชื้อ แน่
Finish it off.
โอเคสวย เอาไป
This plague heart is history.
แตกนะ โอ้โห ไหวปะเนี่ยเพื่อน ไม่น่าไหวว่ะ เราไหวอยู่
That's pretty heavy.
แต่เพื่อนเราดิ โอเคไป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  ฉีกก่อนฉีกก่อน โอเคโอเคสวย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  เก็บของไป
Please don't let me die this way!
ชิบหายละ พี่ผาละ เอาไปก่อนเลย โอ้โห อะไรหืมหืม หืมหืม โหโคตรเยอะเลย เยอะจังวะ นี่ไงนี่ไง เยอะจังวะ อือหืออือหือ จัดการเลยเพื่อนโอ้โหโอ้โหเยอะว่ะ เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ รอให้เพื่อนว่ะ
Time to reload.
แย่ละตุนหมดนี่ไง รีโหลดไว้ โห ต้องทำให้นิ่งที่สุดอะเพื่อนหนีไป ไม่ต้องเป็นห่วงเรา
Be worse?
โอ้โหงานนี้งานรักเพื่อนว่ะ เอาเรื่องว่ะ
Wow, down to my last magazine.
คนรักเพื่อน <laughs> เฮ้ยรถเดี๋ยวผมขออนุญาตซ่อมรถแป๊บนึงนะ เฮ้ยอะไรวะ มันเสียงอยู่ใกล้ๆเนี่ย โอเคแล้วก็ ผมคิดว่าคุณจะเติมน้ำมันนะ เอาเฮ้ยวิ่งไม่ออก เอาน้ำมันมา เก็บกล่องซ่อมนี่ไป เติมน้ำมันแป๊บ เหมือนมันจะอยู่ในบ้านนะนั่นไงผมเห็นแล้ว มันวิ่งวนอะ มันเป็นอะไรมันวะ มันวิ่งวนเว้ยเฮ้ยเหมือนติดบั๊ก โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการ ย่อยของกันหน่อยนี่แล้วก็ ไม่น่าจะมีอะไร เอ้า quest ตำรวจ fail น่าจะช้าเกินไปนะผมว่า ไม่เป็นไรช่างมัน เราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว ตรงนี้มีอาหารเหรอ
Will totally help us out.
อ๋อโอเคได้อาหารมา แม่มีของสำคัญท่านด้วย เอาไงดีวะ ช่างมันละกัน เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลัง เดี๋ยวดูที่ว่าในรถมีอะไรแลกได้บ้างไม่น่าจะมีนะผม โอเคไม่เป็นไรกลับบ้านก่อนละกันนะคะ บ้านเราอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวกลับก่อน ไปแล้วครับ จะถึงบ้านแล้วโอ้โห เฮ้ยมันรั้วเหล็กนี่หว่าโอ้โหโดดข้ามได้ไงวะ ชิบหายละ แย่แล้วครับเพื่อนๆผมโดดข้ามรั้วเหล็ก ออกไม่ได้โอเค ต้องแบบนี้แหละ แม่งเอ้ย โอเคสวยงามมาก ออกข้ามรั้วมาได้ เมื่อกี้เข้าไปอยู่ในรั้วเหล็กเฉยกระโดดแรงเกิน อ๋อเลยอีก โอเคไม่เป็นไร นะ ไม่ยอมเข้าจุดไว้ต้องขับดีๆหน่อย สวย <laughs> เก็บของไปนะผม มีคนต้องการยานะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันด้านหลังนะ โอเค คนนี้ก็เก็บไป ไปพักผ่อนก่อน คุณเธอน่าจะเล่นงานมาหนัก ไหนวะ มีสไตกิ้งนะผม แล้วก็ เอาคนเป็นการติลิ่งก่อนสักคนหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะ ผมขอตัว
Home sweet whatever.
ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกัน